แค่แผลถลอกเล็กๆ จากรองเท้ากัดอีก หรือแผลจากการตัดเล็บพลาดสำหรับคนปกติ 3 วันก็ตกสะเก็ดหายดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนเป็นเบาหวาน แผลเล็กๆ แค่นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียอวัยวะได้เลย คำถามคือทำไมร่างกายถึงซ่อมแซมตัวเองไม่ได้เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึกฆาตกรเงียบที่ชื่อว่าน้ำตาล และวิธีที่มันเข้าไปพังระบบหลอดเลือดจนแผลไม่ยอมหายครับ เมื่อน้ำตาลในเลือดสูง เลือดจะข้นเหนียวมากขึ้น แต่เลือดกลับไปไม่ถึงปลายทาง ซึ่งก็คือปลายนิ้วเท้านั่นเองครับ น้ำตาลที่สูงเกินไป เปรียบเสมือนเศษแก้วที่คอยครูดผนังหลอดเลือดให้เป็นแผลและแข็งตัว เมื่อไม่มีเลือดไปเลี้ยงสารอาหารและออกซิเจนที่จะใช้ซ่อมแผลก็ส่งไปไม่ถึงแผลจึงเน่าเพราะขาดอาหารครับ เชื่อไหมครับ เหยียบตะปูยังไม่เจ็บ นี่คืออันตรายที่สุด เพราะกว่าจะเห็นแผลก็ลึกถึงกระดูกและติดเชื้อไปเรียบร้อยแล้ว ในทางแผนไทยเรามองว่าเมื่อไฟธาตุหย่อน การเผาผลาญไม่ดีทำให้แผลสดเป็นแผลเน่าหายช้า ท่านที่เป็นเบาหวาน มีข้อแนะนำการดูแลรักษาเท้าดังนี้นะครับ ส่องกระจกดูฝ่าเท้าทุกเย็น เพราะคุณจะไม่รู้สึกเจ็บ ต้องใช้ตาดูเท่านั้น 2. ห้ามเดินเท้าเปล่าแม้แต่ในบ้านเพื่อกันแรงกระแทก 3. ตัดเล็บแนวตรง ห้ามตัดเล็บโค้งเข้าซอกเล็บเด็ดขาด 4. ล้างเท้าและเช็ดให้แห้ง โดยเฉพาะตามซอกนิ้วกันเชื้อรา 5. ทาโลชั่น แต่ห้ามทาซอกนิ้ว ป้องกันผิวแห้งแตก ซึ่งเป็นประตูให้เชื้อโรคเข้า แผลเบาหวานไม่ได้น่ากลัว ถ้าเราเข้าใจกลไกของมันครับ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ยาใส่แผลภายนอกอย่างเดียวนะครับ แต่การคุมน้ำตาลข้างในให้เลือดกลับมาใสสะอาดไหลเวียนได้คล่องอีกครั้ง ถ้าคุณสังเกตเท้าตัวเองทุกวัน คุณก็ไม่ต้องกลัวการถูกตัดขาแล้วครับ ใครที่มีอาการเท้าชา แชร์บอกเพื่อนๆ ในคอมเมนต์หน่อยครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับความรู้สุขภาพแบบเจาะลึกแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ